ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้ สามจุดสามสี่สี่สามสี่หกแปดศูนย์ TRX นะครับ การชำระเงินปกติในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ อ่า ชื่อเว็บชัดเจนนะครับ ครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับ งานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับ หาเหรียญ TRX ฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีเหรียญ TRX นะครับ หรือว่า Tron นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะครับ ในส่วนของกระเป๋า FaucetPay นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีกระเป๋า FaucetPay เนี่ยก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการสมัครใน YouTube มีสอนนะครับ ผมก็ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไปแล้วนะครับ ผมก็สามารถเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ และก็ขั้นตอนการถอนเงินนะครับจาก FaucetPay นะครับ เข้าธนาคาร ผมก็ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ถามว่าใช้กระเป๋าอื่นได้ไหมนะครับ กระเป๋าอื่นนะครับ ผมก็ไม่สามารถใช้ได้เนาะ ในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำในส่วนของการหาเหรียญ TRX ฟรีนะครับ อ่า เหรียญทุกเหรียญนะครับ ผมก็สามารถเก็บได้เนาะ อันนี้ผมก็เก็บหลายๆเหรียญนะครับ ตอนนี้ผมมียอดเงินในเว็บหรือว่าในกระเป๋านี้นะครับ ประมาณ สี่สิบแปด ดอลลาร์เนาะ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ผม อันนี้ก็จากการทำเงินฟรีเก็บมาเรื่อยๆนะครับ ผมเก็บเล็กเก็บน้อยมาเรื่อยๆเนาะ ไม่ใช่ว่าจะทำวันสองวันได้เงินเท่านี้นะครับ ผมไม่ใช่นะ เราทำฟรีนะครับ เก็บทีละเล็กทีละน้อยมาเรื่อยๆ จากเว็บไซต์ฟรีจากแอปฟรีต่างๆนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ สำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ในการหาเหรียญฟรีเนี่ยมีชื่อว่า claimtrx dot com นะครับ ผมก็เว็บนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ผมก็ใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยก็ลองมาทำดูนะครับ เว็บนี้มาถอนเงินได้ทุกสองนาทีเลยนะ ทำง่ายถอนง่ายแน่นอนนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับ วิธีการสมัครของเว็บนี้นะครับ ผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ เข้าไปดูการสมัครครั้งแรกได้เลยนะครับ ว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับ ผมก็ลองเข้าไปดูในคลิปที่หนึ่งนะครับสำหรับลิงก์การสมัครนะครับ ผมจะแนบไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ สามารถเข้าไปกดสมัครกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับยอดสมดุลเนาะผมมีคะแนนในเว็บเนี่ยประมาณ สามร้อย ล้านนะครับผม อันนี้ได้จากการทำนะครับ การเคลมนะครับ แล้วก็การแนะนำเพื่อนนะครับผม ถ้าเราจะทำเองนะครับ ก็ทำได้นะ โดยที่เราไม่ต้องแนะนำเพื่อนเนี่ยถอนเงินได้แน่นอนนะครับ ทำแค่สองนาทีได้ถอนเงินเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะถอนเงินให้ดูก่อนเลยนะครับ เป็นตัวอย่างสำหรับเว็บไซต์นะครับว่ามันจ่ายหรือว่าไม่จ่ายนะครับผม สำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรกก็ดูเลยนะครับ วิธีการถอนเงินนะครับ ไปที่กระเป๋าก่อนเลยเนาะ อ่ามาที่กระเป๋านะครับ ผมจะถอนเป็น TRX นะครับ หรือว่า Tron ให้ดูนะครับ ให้เราเข้ามาที่กระเป๋า FaucetPay นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เงินฝากหรือว่า Deposit เนาะกดเข้าไป เลื่อนหาคำว่า Tron หรือว่า TRX ตรงนี้นะครับผมจะมี คิว อาร์ code ของกระเป๋า แล้วก็จะมีลิงก์กระเป๋าแล้วก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เรากดไปที่หน้าแผงควบคุมนะครับ ด้านบนซ้ายมือเลย แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยมันถอนได้หลายเหรียญนะนี่มีหลายเหรียญให้ถอนนะครับ เราจะถอนเป็น TRX Litecoin Dogecoin FEY Dash อ่า Ether นะครับก็คือ ยู เอส ดี ที นะครับอ่า บี ซี เอช Digibyte อ่า Zcash นะครับผมเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะถอนเหรียญอะไรนะครับจำนวนขั้นต่ำในการถอนเนี่ยมันไม่ได้จำกัดนะว่าต้องถอนเท่าไหร่เนาะมีหนึ่งร้อยคะแนนก็ถอนได้นะครับ อันนี้หนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งคะแนนเท่ากับ ศูนย์จุดแปด ซาโตชินะครับผมอันนี้เป็นหน่วยของซาโตชิของเหรียญนั้นๆนะครับผม ผมจะถอนเป็น Tron เนาะก็คืออันแรกนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่จำนวนคะแนนที่เรามีอยู่ทั้งหมดลงไปเลยก็ได้นะนี่ แล้วก็ใส่ลิงก์กระเป๋าตรงนี้ในช่องสุดท้ายนะครับ วางลงไปเลย จากนั้นนะครับผมให้เราตรวจเช็คว่าลิงก์กระเป๋าเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะครับอ่า ที พี เอ็น นะครับ เราก็มาดู ที พี เอ็น ข้างหลังก็ ซี อาร์ ยู หนึ่ง นะครับผม ซี อาร์ ยู หนึ่ง โอเค ตรงกันนะครับ เราก็กดถอนเงิน อันนี้ทำได้ดีมากก็คือเขาได้ทำการถอนเงินให้เราแล้วนะครับ กดตกลงเลย จากนั้นก็เข้าไปที่กระเป๋า FaucetPay นะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ภาพรวมกลับไปที่หน้าแรกนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะเดี๋ยวผมซูมตรงนี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้ สามจุดสามสี่สี่สามสี่หกแปดศูนย์ TRX นะครับ การชำระเงินปกติในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับอ่าชื่อเว็บชัดเจนนะครับ claimtrx เนาะก็ตรงกันแน่นอนเดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ แปลภาษาก่อนให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยฮะ claimtrx นะครับผม แล้วเราก็มาดูที่เว็บนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมแปลภาษาก่อนนะครับ นี่เห็นไหม claimtrx นะครับผมชื่อเว็บนะที่ถอนไปเมื่อกี้นะครับผมก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับผมไม่มีการลงทุนนะครับทำแล้วได้เงินแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเงินกันนะครับ ว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ Faucet แบบใช้มือนะครับ ที่เป็นรูปกล่องของขวัญเนาะกดเข้าไป สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเคลมทุกสองนาทีนะครับ ใครมีเวลาว่างเนี่ยก็สามารถมากดเคลมได้เลยนะครับ ทุกสองนาทีเนาะ การเคลมนะครับจะได้รับครั้งละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยคะแนนนะไอ้หนึ่งแสนเหรียญนะครับผมอันนี้จะเป็นคะแนนนะไม่ใช่เหรียญดอลลาร์นะครับหนึ่งแสนเหรียญเนี่ยการเคลมต่อวันนะครับไม่จำกัดการเคลมในแต่ละวันนะครับผมไม่จำกัดนะเราสามารถเคลมได้เลยนะครับครั้งละสองนาทีสองนาทีนะครับ วิธีการนะครับก็แก้ captcha ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็ดูในกรอบสีเหลืองนะครับ ว่ามีข้อความอะไรหรือว่าเป็นตัวเลขอะไรเราก็เลือกไปนะครับผมแบบนี้จากนั้นก็กดรับรางวัลของคุณนะครับสำหรับใครที่เคลมเสร็จแล้วแบบนี้เลยนะครับ เราจะถอนเงินเลยก็ได้นะ กดไปที่แผงควบคุมนะครับ เรามี หนึ่งแสนนะครับผมเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเก็บสะสมยอดให้เยอะก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะถอนเงินออกทันทีเนาะเราก็มาเลือกแล้วเราก็กดถอนเลยนะครับ แบบนี้ เราไม่ต้องใส่ลิงก์กระเป๋าอีกนะ ถ้าเราจะถอนเหรียญเดิมนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเหรียญการถอนเนี่ย เราก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าใหม่มาใส่แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ผมถอนเป็น TRX เหมือนเดิมเนาะ ก็กดถอนเงินได้เลยนะครับ เงินก็จะเข้าทันทีนะ นี่ เงินก็เข้าทันที ถอนได้ทุกสองนาทีนะครับผม แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะถอนตอนไหนนะครับ นี่เห็นไหม มันก็เข้ามาอีกแล้วนะครับ เคลมปุ๊บถอนได้เลยนะ ต่อไปนะครับผมเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ ก๊อกน้ำอัตโนมัติตรงนี้คุณจะได้รับครั้งละ หนึ่งแสน coin นะครับ ทุกสามนาทีนะครับผม ก็คือ เราไม่ต้องเข้ามากดนะครับผมตรงหน้านี้เรากดปุ๊บเราก็ปล่อยให้ขีดสีม่วงตรงนี้เนี่ยมันวิ่งให้ครบสามนาทีก็คือเต็มหลอดตรงนี้เราถึงจะได้รับ หนึ่งแสน คะแนนนะครับ ถามว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องทำอย่างไรนะครับ ถึงเราจะกดได้หนึ่งเลยนะครับ เราจะต้องมีพลังงานนะครับ พลังงานก็คือดูที่หน้าแรกนะครับผมตรงนี้มีพลังงานบอก อันนี้ผมมีสายฟ้าหรือก็คือพลังงานของเรานะครับ อยู่ที่หกร้อยเนาะ อ่าเราถึงจะกดในส่วนของก๊อกน้ำอัตโนมัติได้นะ ถ้าเราไม่มีพลังงานเรากดตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมเป็นลิงก์สั้นนะครับ ลิงก์สั้นคืออะไรนะครับ ลิงก์สั้นก็คือการแก้ short link นะครับ ในส่วนของแก้หน้าเว็บโฆษณาเนาะสำหรับใครที่ทำผ่านมือถือเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่ามันจะปิดหน้าเว็บโฆษณาค่อนข้างยากนะครับ ก็แนะนำให้เราทำเป็นในส่วนของคอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ มันจะง่ายมากนะครับผม แล้วก็เหรียญที่เราจะได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ สี่สิบแปด ล้านเหรียญเลยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะ มีทั้งหมด สี่สิบ เว็บ นะครับ พลังงานก็อยู่ที่ สี่พัน นะครับ ถ้าเราทำครบทุกเว็บเนี่ยเราได้รับคะแนนเยอะมากนะครับผม วิธีการทำยากไหมนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าไปหรือว่า go ด้านหลังตรงนี้กดเข้าไปนะ มันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าเว็บของเขานะครับ ให้เราทำการแก้ captcha ตามขั้นตอนที่เขาให้ทำเลย ขั้นตอนการแก้ captcha วิธีการสังเกตง่ายๆเลยนะครับ หนึ่ง ดูเวลานับถอยหลังนะครับ ถ้ามันมีเวลานับถอยหลังขึ้นแบบนี้เห็นไหม อ่ากดถัดไปนะครับ อ่าแล้วก็กดถัดไปด้านล่างนะครับผม ถ้าแบบนี้คือกดปิดไปเลยนะครับ กดปิดเสร็จนะครับผม รอดูนะครับว่ามีเวลานับถอยหลังอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเราก็รอนะครับนี่วิธีการสังเกตการแก้ captcha นะครับ ทุกเว็บนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้เราสังเกตแบบนี้นะครับ บางอันเนี่ยมันยากนะครับผมก็คือหาจุดสังเกตยากนะ บางอันนะ เราก็ดูดีๆนะครับ นี่เห็นไหม กากบาทปิดเลย อีกครั้งเดียวนะครับ อันนี้ก็ สิบห้า วินาทีนะครับ การทำเนี่ยมันก็อาจจะยากนิดหนึ่งเนาะสำหรับมือถือนะครับ ก็ให้เราทำเป็นบนคอมแล้วกันจะง่ายกว่านะครับผม โอเคนะครับ รออีก สี่ วินาทีนะครับผม กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ กากบาทปิดไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ รอเวลาอีก เจ็ด วินาทีนะครับ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ รอเวลานะครับ มันจะมีคำว่ารับลิงก์ด้านล่างนะครับ นี่เห็นไหม กดรับลิงก์ไป เนี่ยโฆษณามันจะเด้งแบบนี้นะครับ มันจะยากนิดหนึ่งนะสำหรับมือถือ อันนี้เสร็จเรียบร้อยละ เราแก้เสร็จแล้วเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะ เนี่ยถอนเงินได้เลยนะครับ เรามีหนึ่งล้านสองแล้ว เราก็กดถอนได้เลยนะ กดถอนได้ตลอดนะครับ ทุกหนึ่งนาทีทุกสองนาทีได้หมดนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น พี ที ซี นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการเยี่ยมชมเว็บไซต์โฆษณานะครับ อันนี้มีสามเว็บนะ ได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ กดไปนะ รอเวลา ห้า วินาทีนะครับ รอเวลาตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมแก้แคปชั่นนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบนะ แล้วเราก็กากบาทปิดไปเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำให้หมดนะครับผม แค่นี้เองนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของความสำเร็จนะ ความสำเร็จเมนูที่สองนะครับ ตรงนี้จะเป็นภารกิจให้เราทำนะครับ เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มนะครับ แก้ short link ห้า ครั้ง แก้ short link สิบ ครั้ง สิบห้า ครั้ง จนถึง ยี่สิบห้า ครั้งนะครับสำหรับการแก้ short link เนาะ ถ้าเราทำครบเราก็ได้ภารกิจตรงนี้เพิ่มไปนะครับผม ต่อไปนะครับ มาดูที่แผงควบคุมนะครับผม อ่า เราถอนเงินเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็ทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่า ก็ไม่ยากเนาะสำหรับการใช้งานนะครับ ผมก็ลองไปสมัครดูทำแล้วถอนเงินได้แน่นอนนะครับ ขั้นตอนการแนะนำเพื่อนดูตรงไหนนะครับ ก็คือหน้าแรกนะครับ จะมียอดเงินฝาก พลังงาน การอ้างอิง ค่าคอมมิชชั่น ผู้อ้างอิงนะครับ แล้วก็ผู้อ้างอิงตรงนี้นะครับ เป็นลิงก์เนาะ นี่จะมีลิงก์การแนะนำเพื่อนเนี่ย เราสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนี่ย ไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ ก็ลองไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผมสำหรับเว็บไซต์นี้ก็ทำฟรีนะครับ อย่าฝากเงินเด็ดขาดนะ ทุกเว็บเลยนะครับ ผมจะพูดทุกครั้งนะครับ ให้เราทำฟรีเนาะ ก็ลองไปใช้งานดูทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ